สวัสดีครับ ทุกคนผมบ่าวอุดรคนผือครับพี่น้อง วันนี้กับว่าไทยสวนกะหล่ำอยู่อิสราเอลให้เบิ่งเด้อครับผม เลิกงานค่ำก็เลยได้มาถ่ายค่ำครับพี่น้อง นะครับ สวนกะหล่ำอยู่ประเทศอิสราเอลครับผมยางงามยางเขียวเลยครับพี่น้องครับ ที่นี่อยู่ประมาณกี่บ่10 ไร่บ่ครับผมยางกว้างเลยครับพี่น้อง
ไปเลยครับ
นะครับผม ยางกว้างเลย นะครับ เขาเจ้าปลูกทรงเทลอาวีฟพุ่นแล้วครับผม นะครับพี่น้อง โอ้งามบ่เท่เอาว่าครับผม ใครสนใจอยากเฮ็ดคืออิสราเอลอยู่เมืองไทยเขาก็เฮ็ดได้เด้อครับผม นะครับ สวัสดีครับมื้อนี้พามา เล่นพี่น้องครับผม
ครับผม
สวนกะหล่ำครับพี่น้อง
มันยังบ่ห่ออยู่
ฮะยังบ่ฮอบ่ได้ปลากะหล่ำเนี่ย
ยังบ่ห่ออยู่ ผมจะปลูกได้เดือน
หาจึงปลูกบ่ครับผม
เดือนกว่าครับ
โอ้ ปลาปลูกหมดเลยกะหล่ำเนาะ
กะหล่ำ มันกะหล่ำสีม่วงทุกคน
เออ
เขียวอยู่
นี่กะหล่ำสีม่วงเด้อครับพี่น้อง
เขียว
นะครับผมเราใบเราพามาเบิ่งสวนกะหล่ำครับ
กาดตรงนี้กาดเสีย
นะครับ นี่ผักกาดครับผม
โอ้ยง่ายเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาลกกันที่
ว่าป้าดอย่างงามเลยครับพี่น้องสวนกะหล่ำอยู่ประเทศอิสราเอลครับผม
ง่ายมาก
นะครับ
ตอนใหญ่อยู่
โอ้ถึงได้ก็ได้มาเอาหญ้าเนาะบ่ได้ไปเลยเนาะ
ยังบ่ห่ออยู่
ยังบ่หออยู่ติ
ใกล้ๆใกล้
อืม
2 เดือน 3 เดือน
คุณพี่น้องเบิ่งรถครับ ผมกะหล่ำยางงามเลยครับผม โอ้สวนนี่ก็อยู่บนหลายไร่บ่นะครับ สุดสวนเลยพี่น้องไอ้เบิ้งรถกะหล่ำครับผม คุณนะครับยางงามเลยครับผม
ปลูกปีแรก
ปลูกปีแรกบ่ครับ
ครับ ปลูกปีแรก
เนี่ยครับพี่น้องเบิ้งเอารถครับกะหล่ำอยู่อิสราเอลครับผม
น้ำยศ
ปลูกปีแรกครับยางงามเลยครับคุณนะครับ
ก็น้ำยศนะ
ข้อน้ำหยดนี่เนาะ
ครับ
โอ้พอดึงสายน้ำหยดได้ครับนะครับ
อืม
ดึงเบิดสวนเลยครับพี่น้อง เบิ้งรถครับผม โอ้ยางงามเลย
ยังเข้าเบิ่ง
เนี่ยครับพี่น้อง
ยังเข้าไปเบิ่ง
โอ้สวนกะหล่ำครับไผ่ปลูกอีแมงไทยก็เบิ้งได้เลยครับผม สวนกะหล่ำอยู่อิสราเอลเป็นจังซี่แหละครับ ยางงามเลยครับพี่น้อง
สีม่วงงามขนาดเนาะ
ครับนี่ก็กะหล่ำสีแดงครับปานะ
สีม่วงนั่นเขียวมือครับ
โอ้นี่สีเขียวนั่นกะหล่ำสีม่วงบ่
ครับผม
โอ้เบิ่งเอาพี่น้องกะหล่ำสีม่วงครับเราว่า บัดละใบเราว่า เนี่ยครับยางงามเลยสีม่วง
งามงามดี
มีหลายสีบ่สีม่วงกับสีธรรมดาบ่ครับกะหล่ำครับ
ครับผมเขียวสีม่วง
โอ้นี่กะหล่ำสีม่วงนะบัดละใบเราว่าครับนะครับ มันจะมีสองสีครับกะหล่ำธรรมดากับกะหล่ำสีม่วงเนาะ แต่ว่ากะหล่ำสีใดได้ขายดีกว่านะครับผม
จังหวะ
ว่า
ปีแรกเอง
โอ้หางปลูกปีแรกติ
โคลัมบีอยู่พูดโคลัมบีอยู่ สวนโคลัมบี
เนี่ยครับพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับผม สวนกะหล่ำอยู่อิสราเอลครับย่างหลายไร่เลยครับผม
โคลัมบียังอยู่ครึ่งสวนปลูกสองงวด
โอ้ บ่ ถ้าเมียงไทยเฮาพอยากปลูกกะหล่ำก็ดึงสายน้ำหยดคืออิสราเอลเด้อครับผม
แม่น
นะครับ
แตงก็มีแตง
แตงก็มี
บ่ได้คมคือบ้านเฮานะแตง
โอ้แตงกันดิ เนี่ยครับอยู่นี่บ่อึดผักอยู่ผักกินครับผม ถ้ากะหล่ำใหญ่นี่ก็อีกหน่อยก็พี่น้องก็จะมาหาหลายครับเนี่ย <laughs> เนาะป๋าเนาะ อีกหน่อยพี่น้องก็จะไม่ยามกะหล่ำแล้วเนาะ
ครับ
ยังหลายไปนะครับผม เนี่ยครับ
โอ้ยเขาก็เบิ่ง
คุณนะครับเบิ้งรถครับผักกาดขาวก็มีครับ เขาจะปลูกแซมแซมกันครับผม ผักกาดขาวก็มี
เบี้ยมันหลุ่นเด้เจ็ดปีกาย
นะครับ
ผมจานเครื่องแล้วตัดผม
ขอระบายเราปลูกนะครับผม
มากินได้เอามาเรื่อง
มักกระเดาเด้อ
โอ้ยางงามเลย
เอามากินได้ไป
ถึงน้อยก็ได้หลกหญ้าแล้วเนี่ย
นี่แต่ใบมันครับ
พูดนะพี่น้องเบื้องสวนกระหลำเขาเจ้าอยู่อิสราเอลครับผม ยางงามครับ เป็นร่องเป็นร่องเลยครับผม พูดนะครับพี่น้อง พวกผมกับมาเอาบักแตงน้ำปลาใบแล้วครับไปกินไม่ได้ครับ
แตงเก็บมาเมื่อวานเลยไว้
แตงอะไร
เดี๋ยวค่อยสิเบิ่งอยู่ ไปรถ
ไหนครับพี่น้อง ยางงามยางเขียวเลยครับ สวนกระหลำเพิ่นครับผม โอ้เกษตรอิสราเอลนี่ดีครับเลยครับบ่ต้องหดน้ำดึงสายน้ำหยดแล้วก็แล้วเลยครับผม
แต่คือนู่นนี่ก็ต้องพากันลงนะ
นะครับ